ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทีมเราครบเครื่องกว่า แล้วก็มาแลกไอ้นี่กันแลกเลนกัน โรมกับไอ้นี่มาด้วยกันใช่ปะไอ้อะไรวะเทลอะ เฮ้ยเพลงเฮ้ยเพลงกดไอ้นั่นอะกดฟอร์เรนอะ เฮ้ย
เฮ้ย
ก็มาดี
อะไรอ่ะ
ก็มาดี
เฮ้ยอะไรอ่ะ
คุณต้นคุณดูนะคุณดูนะคุณดูนะ
ฉีกทุกตำรา
เออเฮ้ย
อย่างนี้ดอยเซอร์ต้องปรับ rank ใหม่นะต้องปรับ tier ใหม่แล้วนะ
เฮ้ย เมื่อกี้ฟอร์เรนโลตันนะครับเมื่อกี้นี้ เสียเหลี่ยมเวเลสนะ
แต่ก็ตันก็มาเหอะ
โอ้โห เสียเหลี่ยมเวเลสไปนิดนึง เหวอก็เลยทีเดียวฟอร์เรนใช้เสียแล้ว
เผื่อพอเล่นกับผู้ชายเล่นด้วยนะโอ้โหแต่มาแพ้นะ
เออ
แพ้ได้ไงวะ
เนี่ยจริงๆจะฟาร์มเนี่ยจริงๆจะฟาร์มจบไปช่วยเพลงนะแต่ไม่ต้องแล้วไม่ต้องถึงมือแล้วสบายแล้วเกมนี้
เกินไปมาช่วยหน่อย
ข้างใน แต่ตอนนี้
นะเดี๋ยวนะ
ต้นรอต้นไม้ก่อนไหม
สรุปมันเอาพวกมาลุม
ตอนนี้มันอยู่บนกันสี่ตัว ไอ้นี่เจ็บ มันตีไอ้นี่กันอยู่แน่เลย
พิกซี่บัฟหน่อยนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันปลาดอกโดนมันปลาดอกโดน อุ้ย เชิงมันมาว่ะ
มันแคสไงมันแคส มังกรเราไม่น่าจะได้ละดูทรง เทลกูล่วงไปละ
พอเรียนไปบนเปล่า ไม่ไป
ได้มังกรโอเคโอเคไม่ไปไม่ไป ถอยก่อนได้นะ พอละได้มังกรละได้ป่ามันด้วย
ได้มังกร กลับดีกว่า
เพลงกลับก่อนก็ได้
ช่วยบนกัน
เราใช้สูตร
เฮ้ยสูตรติดปะเนี่ยกดติดปะเนี่ย
เอ้า
<laughs> ดู TikTok เยอะเนี่ย
ไม่แต่เคยทำได้นะ
ไม่หรอไม่เคยทำเลยอะ <laughs> ไม่
เคยทำได้
นี่ main offlane แบบไม่
อะไรอ่ะ
แต่ว่ามันไม่รู้มันทำได้เห็นใน TikTok ก็ทำได้นะ
มันทำได้จริงเคยทำแล้วรอบนึง
เฮ้ยมันมามัน
ได้จริง
เมื่อกี้เพลงน่าจะตื่นเต้นหรือเปล่า ก้อยกาลี ulti โอ้โหเพลงต้องถอยแล้ววะ
มันมา
เออให้มันไปเถอะ มันน่าจะได้อยู่แล้วแต่เราได้บนไหม
โอ้
ถอยก่อนนะ
ฟอเรนอีกรอบไหมเต้ย
ถอยก่อนได้ไหม <laughs> ไม่มีบับบูอ่ะ
โอเคโอเค
ต่อก่อน แป๊บนึงนะบน ว่าแต่จริงจริงสลับได้เนี่ยเคลียร์อีก wave หนึ่ง เราได้บนละ เดี๋ยวรออีก wave หนึ่งค่อยสลับก็ได้ บนสองนะดอเรียไม่เดินเกมเลยอะ
โอกาลีเกือบตายนะอู้จิกซี่เวอร์เวอร์จัด
เห็นไหมตัวแม่งแบบเวอร์จริง damage ออกเยอะจัดอะ
ไม่แล้วคือไม่ได้รวยเลยนะเงินนี้แบบไม่ได้นำเลยนะ
โหบอกแล้วตัวนี้ จีมเขาไม่แตะเลยนะ nerf buff ได้เขาไม่แตะเลยนะ
ไม่แตะไม่ยุ่งเลยนะ
ไอ้เหี้ย
แต่เทลไม่สลับอะ
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
ถ้าเทลสลับอะเพลงน่าจะเล่นง่ายแต่เทลยังไม่สลับเลยเฮ้ยมันขึ้นไปบนแล้ว
ใช่เหรอเออไปแล้ว
เอาโอ้โหเยอะจัดเลยอะ
เออเนี่ยเดี๋ยวลองทำเดี๋ยวลองทำ
แต่ตอนนี้กลางเรา
อะไรวะกูจะบ้า
21ลูกพ่อ โอ้ยแล้วคิกซี่มา
อือหือ
ไม่มันมาล้างแล้ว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 
โอเคคุ้มคุ้มคุ้ม
เยอะจังวะกลาง
เอาเทลไม่ลงล่างนะล่ะ เอาเทลไม่ลงล่างเหรอ
มันจะมาไอ้นี่กลางแน่เลยเอาไม่ย้ำแล้ว
ใช่เหรอ เว็บกลางกำลังชนอะ ป่ามันอยู่บนนะ
ไม่อยากจะเชื่อ
ฟอร์เรนไปไหนแล้ววะ
นี่ไงนะเต้เต้เป็นไงนะนี่ไงนะ
ได้ได้ตัวนี้ไหม
ไม่ ไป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 
ตายตายตายยังไงก็ตาย น่ะไหม
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โหโดนตัน
ยังไงก็ตายไม่ถึงกับคิกซี่ยังไงก็ตาย
ตายซีซี่ยังไงก็ตาย แล้วนะตัวไหนฆ่าเต็มตัวนะ
โอ้โหมันก็เอาจริงมันก็มือเร็วกันจัดเลยนะฟิกกันโอ้โหไวเกิน
อืมจริง
ก็ยิมเนตยิมเนต
โดนตันหน้าโอ้โหเดี๋ยวได้ไม่น่าตายเลย
เราทำดีที่สุดแล้ว ทำไมเรายังถอดกลางมันไม่ได้อีกวะเนี่ย ได้ยกนี่อยู่ โอเคตายตายตาย
วิบนกูแตก
ไม่เป็นไรเพลงเราน่าจะได้กลาง
เอากลางได้เอากลางได้
ได้กลางไหม ไอ้นี่หายวะ
น่าจะได้
ฟอเรนหายฟอเรนหายฟอเรนมาฟอเรนมา
โอ้โหเฮียมันเรียนติหรือเปล่าใช่
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้โหประมาทลืม
ถือว่าสวยแล้วถือว่าคิกซี่เมื่อกี้ทำสวยแล้ว
คิดว่าอันติมันว่าวแล้วก็เลยเข้าไปเล่น
คือเอาตรงนะแค่คิกซี่เปิดติก็คุ้มแล้วนะ เราได้ dark อยู่
ต้องการมันเจาะยากจังเลยวะ
มันมีกาลีอะดิ เนี่ย
มันมีอันติสองรอบนะกูว่า
ใช่ มีคนหลุดเดี่ยวโรนัลโดไม่รู้จะไปทันหรือเปล่าฟลอเรนติโน เจ็บสองเจ็บสอง เออเทลฝากดูกลางด้วย
เฮียไม่ถึง
พักก่อนก็ได้
ทำไมไวโอมันแบบ
เอ้ยมั่วมั่วมั่ว
มันสับหัวไม่เข้าวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย5 วิ4 วิ
อุ้ยตายเลยโอ้วันเดอร์ เวฟล่างกำลังชนพอดี มีใครไปไหม
ล่างนะล่างล่างมันกดละ
ไม่เพลงได้วะ โอ้ยแต่เพลงเกือบได้หมดโอ้แล้วเพลงได้หมด วันเดอร์อยู่ข้างหน้าวันเดอร์อยู่ข้างหน้าเดี๋ยวเล่นให้ก่อน
สวยสวยสวยยกสวย
สวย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 
ดีนะเต้ยมาซ้อน เฮ้ยอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
เห็นปะดูฟาร์มเวอร์ของคิกซี่ดิ ดูฟาร์มเวอร์ของคิกซี่ดิ นี่ถ้าเกมนี้คิกซี่ไม่ออกตัดเลือดคิกซี่จะแรงขนาดไหน
แรงมากแต่ว่าก็จะโดนเพื่อนด่า
<laughs> ไอ้ดาร์กจะเกิด ตีดาร์กอยู่นะเล่นได้ไหมนะ
โอ้โหกูโดนกระสุนมันทุกดอก
ผ่านละกู
เอาเลยเอาสุดเอาสุด
ได้ได้ได้ เฮ้ยมีตัวไอ้นี่อยู่กาลี ตายตายตาย
เอ อ สวย
จบได้ไหมเนี่ยเราเหลือ3 คนเหลือใครอ่ะวันโหวันเดอร์ด้วยวะ
มาแล้ว เดี๋ยวจบเกมนี้เดี๋ยวพี่พอก่อนเต้ย
ได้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 
แม่บ้านโทรมาแล้ว
โอ้แล้วแม่บ้านโทรมานะ
เนี่ยโอ้โหต้องสองสายแล้วเนี่ยโทรมาสองสายเนี่ย
เอาแล้วภัยพิบัติระดับ 10
ได้ไม่ได้ไม่ได้
ใจเย็นนะ เดี๋ยวรีบจบให้เดี๋ยวรีบจบให้
บัตรระดับมังกรนะ
เออใช่ใช่ อุ้ยแม่งดูดเน็ตด้วยอะประเด็นน่ะแสดงว่ารังสีเอามาหิตรุนแรงจัด
ตัวแล้วกูเตรียม
ชิบหาย
ตัวหูชาแล้ว
ชิบหายละ
อันนี้บัตรระดับมังกร
โอ้โห รุนแรงขนาดนั้นเลย แล้วไอ้เทลเราต้องรวมกันแล้ว เลือด
ใจเย็นนะใจเย็น
โอ้เพลงสวยจัดเพลงสวยจัด ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
โอ้โหกาลีกาลีกาลี
เดี๋ยวขอไปดูดเลือดก่อนนะ
เจ็บ
โอ้แต่เทลไม่น่าตายเลยอะ โอ้โหชิบหายแล้วฟอเรนมา
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
เอ้ยเจ็บ
อะอะไรอ่ะเอ้ยเวอร์เกินอ่ะ
เกิน
เดี๋ยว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 
เฮ้ยเวอร์เกินอ่ะ เพลงน่าจะปิดได้
ขอเพลงเล่นมัน ปลาหมอข้างดำปลาหมอข้างดำเพลงปลาหมอข้างดำบาบกระสวบกระสวบบับบับเออ
สวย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 
นะประมาทประมาทพอเล่นนะนึกว่าจะเข้าไปปิด damage ได้
ตัวนี้เวอร์อยู่แล้วนะ
ให้แดกเลย จัด จัด เดี๋ยวโดนอีกแล้วเดี๋ยวกูโดนอีกแล้ว
เฮ้ยพอเล่นเล่น
ฟาเรียนติดจะหมดแล้วฟาเรียนติดจะหมดแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
สวยตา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 ย เอา dark ได้ไหม
รับ15แล้วรับ15แล้ว
เอาแล้วคุณต้นนะภัยพิบัติระดับ10นะ ที่ผ่านแล้วยังจบไม่ได้เอา dark แล้วจบได้ไหมเนี่ย
ได้
มาพี่เทล
เฮ้ยโอ้โหโดนดึงไอ้เหี้ย
ได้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  ได้อยู่ได้อยู่
เกี่ยวดันเกี่ยวดันโอ้โหสัตว์เอ้ยน่าโดนดึงเลย
วิปเน็ตไม่อยู่ดิเมื่อกี้เนี่ยไอเทลเทลเทลมาหน่อยเทลไม่ได้วะ
เอาไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย
ดันกลาง
มาเทลช่วยหน่อย
เดี๋ยวดันเอง
ได้ได้เดี๋ยวตีได้อยู่ตีได้อยู่ โอเคฟอเรนมานะ
สวย
อย่าเพิ่งแหลกตอนนี้
เออแล้วเนี่ยเครื่องนี้เน็ตปิงด้วยเนี่ย
รอก่อนนะ
คือแบบอามาสีไอ้อะไรวะคือแบบอามาหิตจัดอะ
ไอ้เชี่ยมันแหลกจริงแหลกจริง
ยังไงครับ เราได้หรือไม่ฉันไปไม่ถึงครับ อีฟค้ำอยู่อีฟเนี่ย
เดี๋ยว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 
ค่อยๆเล่นก่อนค่อยๆเล่นก่อน เราคลิกซี่คลิกใจก่อนนะ
กลัวมันพลิกมาก
จบได้จบได้จบได้เดี๋ยวเอาอันนี้มาให้เอาเว็บล่างมาให้ เว็บบนมันกำลังดันนะ มาจบได้จบได้
เห็นใครแบบๆนี่ไงกูเห็นละฟอเรน
ฟอเรน ตาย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 ล่างได้ล่างไหม คลิปกำลังมา
ตอนเล่นทางดำ
ฟอเรนคางดำวะ โอเคได้ล่างได้ล่าง
โอ้โหแรงมาก
ตาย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 อยู่
แล้วกู ก็ไปยื่นให้มันอันติยัดใส่อยู่นั่นแหละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยชิบหายละ เพลงได้ไหม เทลไอเทลตีป้อมได้ปะ
ยังไงกิฟตีบ้อมอยู่
เจ็บเจ็บเจ็บ
ตีป้อมอยู่ตีป้อมอยู่เรียบร้อย
อยู่นะ
สวยจ้าสวยจ้า
โห ระดับภัยพิบัตินะคือเน็ตแดงอ่ะ
นี่เดี๋ยวไปก่อนนะ มันมีรังสีแผ่ส่งไปไง
อืม ถือว่าวันนี้ไม่ขาดทุนหรือเปล่า
แม่ค่ะถูกไหม
เอาตรงนะโอ้ฟอร์เรนแม็กร้องแล้วอะ
ไปได้อยู่นะเพราะว่าอันนี้แล้ว พี่ขึ้นมาคอนแล้ว
โอเค
เดี๋ยวตามไป
เดี๋ยวตามไปจัดไป
เฮ้ยลุงเต้ย MVP มาสองเกมวะเนี่ย
เฮ้ยแต่สกอร์ที่
ที่สองอีกแล้วโอ้
ไม่ได้แย่ง
เฮ้ยโอ้โหแล้วนาคอสมา12 คิวอ่ะตายไปหนึ่ง
ไม่ได้แย่งเลยนะเอาจริง
เกินไปหรือไม่ เกินไปหรือไม่
<laughs>